ทำไมทำสองมือ แกะแล้วนะคะ
อันนี้มันคือ อันนี้ คือขาหรือของเล่น
ไม่รู้เหมือนกันว่าย่าหวีจะส่งอะไรมาให้ปรินนะตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย
กล่องเลยเบลอเฮอเลย
ตื่นเต้นอุ้ย
ระวังโดนมือลูกนะ
อะไรนะปริน อะไรครับปรินเห็นอะไร
ไม่เห็น หนูอันเขียอะไร
มันคืออะไรมองหน้าแม่สิมันคืออะไรบอก
แก้วเขีย
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน กล่องอะไรนะกล่
กล่องย่าหวีอุ้ย
องแห่งความรักย่าหวีส่งอะไรมาให้กินหรอ
อุ้ย
มันคืออะไรอ่ะพ่อ
ฮะ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้โห มันคือ กะหล่ำยักษ์
โอ้ย่าส่งกะหล่ำมาให้
กับถั่วดิน อุ้ยอันนี้ของใครเนี่ย N N N
ค่ะอันนี้ขนมหนู
ไหนขอดูหน่อยมีอะไรอุ้ยมีขนมกับไฟฉาย
ของเล่นเหรอ
ขนมมีขนมมาให้ปาลินด้วย พ่อแกะก่อนนะอันนี้มีอะไรนะ เดี๋ยวของเล่นปาลินจะแกะสุดท้ายนะว่ามีอะไรบ้าง ดีใจไหม
อันนี้คืออะไร
ดีใจไหม
ดีใจ ไฟฉายเอาไว้ส่องตามกลางคืน
ดึงดึงดึงอันนี้คืออะไร
อันนี้
อันนี้คือ แหมถั่วลิสง
พ่อหนูอยาก
อันนี้คือโอ้โหวลินใหญ่กว่าหัววลินดูสิ ใหญ่กว่าหัววลินเลย หนักมากกระหล่ำหนึ่งหัว แล้วก็อันนี้โอ้ใหญ่กว่าหัววลินอีกแล้ว อุ้ยหนักไหมโอ้ แล้วต่อไปอีกโอ้ยอันนี้ก็ใหญ่กว่าหัววลินใหญ่กว่าหัวพ่อชนกันดูสิ ปรินได้กินผักเยอะอันนี้มีอะไรนะแกะก่อนนะ ผักผมแน่นอนจริง ไอ้ผมหอมเหมือนกินอย่างดีเลยนะมัน
แม่หวีแถมขนมมาให้หนูด้วย
อันนี้เป็นพี
พริก
อันนี้เป็นอะไร
ต้นหอมแม่ว่า
ไหนมาแกะขนมปรินสิ
แกะขนมไปเลี้ยว
ต้นหอมจริงๆ
โอเค
ครบหรือยัง
นี่ขนมมาริน
ครบแล้ว
มีไฟฉายมีของเล่นด้วย
มีช็อกโกแลต
โอเค
ก็เลยช็อกโกแลต
ในของเล่นน่ะ
ของเล่นไฟฉายไง
อ่ะเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยเล่นเนาะเดี๋ยวค่อยรีวิวใหม่เนาะ
ของเล่นไฟฉายแล้วก็มีลูกอมไฟ
ย่าส่งกระหล่ำมาให้กิน
ฉายด้วย
โอเค มีขนมเยอะแยะมากมายเลย
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ